สวัสดีค่ะ เพื่อนๆวันนี้นะคะ เป็นวันอังคารที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมค่ะ เคลียร์อยู่จังหวัดตราดนะคะ อยู่วังกระแจะจังหวัดตราดค่ะ ตอนนี้พายุเข้าวังกระแจะจังหวัดตราดอีกแล้วนะคะ ดูสิคะ ตกลงมาแบบไม่ลืมหูลืมตาเลยค่ะ วันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะ เขาบอกว่าพายุจะเข้า วันนี้จะเข้าหนักอ่ะ จะเข้าเยอะอ่ะ เนี่ยตกลงมาอีกแล้ว ดูสิคะ เมื่อวานนี้ก็ตกแต่ว่าตกน้อย วันนี้ตกเยอะมาก คาดว่าน่าจะตกทั้งวัน เพราะว่าพยากรณ์อากาศบอกว่าจะมีฝน ไอ้จะมีพายุตั้งแต่วันที่ยี่สิบสองถึงวันที่ยี่สิบเจ็ด วันนี้เป็นวันที่ยี่สิบเจ็ดแล้ววันสุดท้าย วันนี้น่าจะตกเยอะกว่าทุกวัน ทุกวันก็ตกอยู่แต่ว่าตกไม่ค่อยมากเท่าไหร่ วันนี้ตกตั้งแต่เช้าแล้วเนี่ย ชุ่มฉ่ำอีกแล้วค่ะ จังหวัดตราด ชุ่มฉ่ำตลอดทั้งเดือนทั้งปี คือแบบไม่ค่อยได้เห็นแดด ไม่ค่อยได้เห็นแดดอ่ะ คือจะเจอแต่แต่แต่ฝนอ่ะ เนี่ย ตกน้ำไหลเลย นี่นะคะ เพียก็มาเอ่อรายงานให้เพื่อนๆชมชมกันค่ะ วังกาแจะจังหวัดตราดพายุเข้าอีกแล้วนะคะ วันนี้คาดว่าจะตกทั้งวันค่ะ คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ เพื่อนๆ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย